ถ้าคนพูดถึงราเมงปุ๊บเนี่ยคนจะนึกถึงเฮ้ยน้ำซุปเนี่ยมันจะต้องมีความแตกต่างกันไป ให้ความรู้สึกถึงความเป็นญี่ปุ่น เน้นๆเลยหลักๆเลย แต่ในราคาที่เอื้อมถึงได้ เหมือนได้ไปญี่ปุ่นจริงๆแบบนี้ครับผม สวัสดีครับผมเอนะครับ เอกรัฐ ฤทธิฤาชัยกุล จากร้านอาหาร OZAWA RAMEN นะครับ ตอนนี้ผมเป็นเจ้าของร้านอาหาร OZAWA RAMEN เนี่ยจำนวน สิบเอ็ด สาขาในกรุงเทพมหานครนะครับ โอซาว่าราเมนเป็นร้านอาหารราเมนญี่ปุ่นแท้ๆที่เราอยากจะให้คนไทยเนี่ยได้สัมผัสถึงความเป็นญี่ปุ่นจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นการตกแต่งในร้านนะครับ การตกแต่งอาหารแล้วก็ตัวรสชาติที่เราจะเน้นส่วนสำคัญเลยคือต้องเหมือนญี่ปุ่น แต่ในราคาที่เอื้อมถึงได้ เอาง่ายๆว่าเวลาเราเดินเที่ยวในประเทศญี่ปุ่นเนี่ย เราจะเห็นร้าน ราเมนทั่วไปเลย ซึ่งเราต้องการให้ความรู้สึกของคนที่ได้ทานเนี่ยรู้สึกแบบนั้นว่าไม่ได้ไกลจากคนในกรุงเทพเลยว่าเอ้ยจะไปกินราเมนเนี่ยต้องไปกินญี่ปุ่น ให้เขาผ่านปั๊มน้ำมันพบเจอร้านเรา อยากให้ออกมาเป็นแบบนั้นมากกว่า อันนี้คือความเป็นมาของการทำ โอซาว่าราเมนตัวนี้ออกมา ถ้าเราพูดถึงราเมนญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะเน้นที่เส้นกับน้ำ เพราะฉะนั้นความแตกต่างของการกินราเมนเนี่ยมันชัดเจนอยู่แล้วมันแตกต่างจากก๋วยเตี๋ยวบ้านเรา ถ้าคนพูดถึงราเมงปุ๊บเนี่ยคนจะนึกถึงเฮ้ย ไอ้ น้ำซุปเนี่ยมันจะต้องมีความแตกต่างกันไป ตามร้านต่างๆ ถึงแม้ว่าจะใช้ชื่อราเมนก็ตาม แต่ทุกครั้งที่ได้เข้าไปทานเนี่ยอย่างน้อยก็ต้องรู้สึกแล้วว่าเฮ้ยร้านนี้มันต้องมีอะไรพิเศษมากกว่าอีกร้านหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าถามผมว่า ความแตกต่างของ โอซาว่าราเมนของเราแตกต่างกับคนอื่นยังไง ก็ต้องพูดตามตรงว่าเป็นที่รสชาติ รสชาติเนี่ยเราจะเน้นความเป็นญี่ปุ่นแท้ๆในเรื่องของส่วนผสมวัตถุดิบที่เราใช้ เรานำเข้ามาจากญี่ปุ่นด้วย เรามีการผลิตและคิดค้นสูตรที่รู้สึกว่าทานแล้วเนี่ย เหมาะสมกับคนไทย แต่ก็ไม่อิงไทยซะร้อยเปอร์เซ็นต์ยังไงก็ต้องอิงญี่ปุ่นไว้ก่อน คนไทยบางคนชอบ บางคน อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมัน มีรสชาติที่แตกต่างจากที่กินทั่วไปนะ เราจะเน้นที่เอาไว้ง่ายว่าถ้าคนญี่ปุ่นทานจะรู้สึกว่า อืมเนี่ยเหมือนทานที่บ้านเขา เพราะฉะนั้นหลักๆคือเน้นความเป็นญี่ปุ่น เส้นสดอีกอย่างหนึ่งเราเราผลิตเส้นเอง คือโอซาว่าราเมนเนี่ยเราผลิตเส้นเอง เราผลิตเส้นสด ทุกวัน คือเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยตัวคุณภาพของเส้นเนี่ยก็ชัดเจนแน่นอนอยู่แล้วว่า จะมีคุณภาพที่ เหมือนที่ญี่ปุ่นเลย ครับเพราะ signature ของร้านเราก็แน่นอนอยู่แล้วก็คือโอซาว่าราเมนนะครับ ก็จะมีรสชาติที่มีความเผ็ดขึ้นมานิดนึง แต่ตัวน้ำซุปเองของเราในร้านเนี่ยจะเป็น base ซุปไก่หมดอยู่แล้ว ทานคู่กับไก่คาราเกะโอ้โหอร่อยเลย อันนี้คือผมชอบมาก ทานคู่กันหรือไม่ก็ต้องเกี๊ยวซ่า เกี๊ยวซ่าเราก็มีความแตกต่างจากที่อื่น เราเป็นเกี๊ยวซ่าที่ผลิตขึ้นเอง ที่มาที่ไปของการเปิดร้านอาหารโอซาว่าราเมนจากสาขาแรกจนถึงปัจจุบันที่ผมมี สิบเอ็ด สาขาเนี่ยหลักๆต้องตอบก่อนว่าตัวการบริหารจัดการภายในร้านเนี่ยผมรู้สึกว่ามันง่ายมันไม่ยากนะครับผมถือเป็นหนึ่งในแฟรนไชส์ของทางโอซาว่าทางแบรนด์เนี่ยได้ออกแบบการบริหารจัดการของร้านอาหารตัวนี้ออกมาได้ง่ายต่อผู้ที่เป็นเจ้าของแฟรนไชส์อันนี้คือ key หลักเลยสำหรับผมเนี่ยการเพิ่มจากสาขาที่หนึ่งไปสาขาที่สอง สองไปสาม สามไปสี่เนี่ยครับหลักสำคัญเลยคือการที่เราจัดการวัตถุดิบภายในร้านได้อย่างแม่นยำชัดเจนเราเห็นชัดเจนว่าซื้อมาเท่าไหร่เราขายไปเท่าไหร่การผลิตอาหารในแต่ละชามออกไปเป็นจำนวนมากน้อยแค่ไหนเพราะนั้นจะสามารถให้เราเนี่ยคุมตัวของต้นทุนและวัตถุดิบได้ค่อนข้างโอเคครับเลยรู้สึกว่าการทำหนึ่งสาขาแล้วเพิ่มไปสาขาต่อไปเนี่ยไม่ได้ยากขนาดนั้นแต่ก็ทั้งหมดทั้งปวงก็ขึ้นอยู่ที่ทางลูกค้าให้การตอบรับเราด้วย ที่เราทำการตลาดน้อยมากผมแทบไม่มีเวลาได้ศึกษาเรื่องของการทำการตลาดอีกอย่างหนึ่งทางแบรนด์เองก็มีผ่านทางเพจของ Facebook นะครับผมก็ถือว่าการสื่อสารในเพจของ Facebook เพียงช่องทางเดียวเนี่ยก็ถือว่าน้อยนะไม่เยอะ แต่เราก็ค่อยๆค่อยๆเปิดไปคือเราอยากเราอยากเจอลูกค้าจริงๆที่อยู่ในพื้นที่ แม้กระทั่งตัวผมเองเนี่ยก็ไม่ได้ยิงแอดหรือว่าอะไรเลยแค่ เราไปเปิดแต่เราก็ติดป้ายให้ลูกค้าได้เห็นว่าในขณะที่เราสร้างเรากำลังจะเปิดอะไรพอลูกค้าผ่านไปผ่านมาก็จะถามเป็นร้านราเมนเหรอลูกอะไรเงี้ยอ้าวเปิดเมื่อไหร่เดี๋ยวจะแวะมาชิมนะอ่าพอลูกค้ามาชิมก็จะเป็นการบอกต่อไปซะส่วนใหญ่แต่ผมเชื่อว่าอีกส่วนหนึ่งมันเป็นเพราะราคาด้วย ราคาโอซาว่าราเมนเนี่ยจะอยู่ในระดับที่ไม่สูงมากเริ่มต้นที่เก้าสิบ แล้วก็สูงสุดอยู่ที่สองร้อยเราทำราคามาได้เลนส์ของคนทานนะครับได้หมดทุกเพศทุกวัยเลย จากสาขาแรกจนถึงปัจจุบันเนี่ย ผมใช้ระยะเวลา ประมาณสองปีครึ่งปีแรกเนี่ยผมเปิดอยู่ที่หกสาขาปีที่สองเพิ่มอีกสี่สาขานะครับแล้วก็พอไล่ไล่มาถึงปีที่สามเนี่ยก็มีอีกหนึ่งสาขาแต่ระหว่างระหว่างที่เราเปิดเนี่ยมันเราผ่านโควิดมาด้วยเนาะ <laughs> ช่วงเวลาโควิดมันก็เลยเป็นช่วงที่เป็นช่องว่างที่เราหายไป เราผ่านวิกฤตมาได้ยังไงต้องบอกว่าโชคดีที่ลูกค้าเราเนี่ยเปลี่ยนวิถีลักษณะการกินคือของร้อนเนี่ยใครก็อยากไปทานที่ร้านยังไงก็ควรกินที่ร้านเพราะน้ำซุปร้อนๆเนี่ยจะได้รู้สึกถึงรสชาติจริงๆแต่โชคดีที่ ไอเหตุการณ์โควิดเนี่ยทำทำให้คนเราเปลี่ยนลูกค้าเราหลายๆคนเนี่ยเลือกที่จะมาซื้อกับเราที่ร้านเพราะตอนนั้นช่วงนั้นเราขายแบบกลับบ้านได้อย่างเดียวเราไม่สามารถขายที่ร้านได้ลูกค้าก็ลองซื้อกลับบ้านไปซึ่งเรามีวิธีในการปรุงตอนที่เรานำกลับบ้านนะครับถ้าเขาทานแล้วเขายังรู้สึกว่ารับได้มีการซื้อซ้ำเนี่ยผมถือว่าสำเร็จเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่หนึ่งเราได้โอกาสจากลูกค้าก่อนเขาเลือกที่จะทานกลับบ้านลองดูแล้วพอลองแล้วเขาโอเคอันนั้นคือเราโชคดีแล้วก็เลยผ่านวิกฤตตรงนั้นมาได้ช่วงนั้น สามถึงสี่ สาขาที่เราต้องเปิดเป็น Delivery เนี่ยก็ยังอยู่ได้ด้วยตัวมันเองอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของปั๊มน้ำมันที่เราเลือกที่จะขยายแล้วก็ตัวธุรกิจตัวนี้โมเดลนี้ถูกสร้างมาให้ fit in กับการเปิดร้านในปั๊มน้ำมันนะครับมีการให้ส่วนลดเรื่องของค่าเช่าในช่วงโควิดต่างคนต่างช่วยกันนะครับก็ทำให้เราผ่านตรงนั้นมาได้ ตั้งแต่วิกฤตโควิดแล้วเราต้องเจอกับเรื่องของแพงไม่ว่าจะเป็นเรื่องวัตถุดิบเรื่องขนส่งเราสื่อสารตรงๆเราบอกกับลูกค้าตรงๆเลยคือเรามีช่วงที่เราต้องมีการปรับราคาการปรับราคาของเราเนี่ยมีเหตุผลชัดเจนเราประกาศลงไปใน Facebook หรือสื่อที่เราสามารถสื่อสารไปกับทางลูกค้าได้ไม่ว่าจะเป็นการฝากพนักงานหรือเราอยู่ที่ร้านเองแจ้งให้ลูกค้าทราบว่าการปรับราคานั้นน่ะมีสาเหตุมาจากอะไรแต่ส่วนใหญ่ก็วัตถุดิบลูกค้าส่วนใหญ่เข้าใจครับเพราะเราก็ไม่ได้ขึ้นในราคาที่ก้าวกระโดดเพราะฉะนั้นเราเมื่อเราบอกกับลูกค้าไปตรงๆเนี่ยผมรู้สึกว่าหนึ่งเราสบายใจแล้วสองคือลูกค้าเนี่ยเขารับได้หรือไม่ได้เดี๋ยวเขาจะสื่อสารเรากลับมาเองเขามีการกลับมาทานไหมมียอดขายเราตกลงไหมแต่ที่ผ่านมาเราพบว่ามีช่วงเวลาที่มันต้องใช้นิดนึงเหมือนกับลูกค้าก็มีโอกาสที่จะเลือกทานในราคาที่ระดับเท่ากันแต่ก็ยังกลับมาทานเราซ้ำอันนี้ก็ถือว่าโชคดีที่หลังจากที่เราปรับราคาแล้วลูกค้ายังคงไม่ไม่ไปไหน ความสำเร็จจริงๆเนี่ยผมคิดว่าอยู่ที่การดูแลต้นทุนของการขายของบริษัทก่อนอย่างโอซาว่าราเมนเนี่ยมีการบริหารจัดการที่ดีในส่วนของการจัดการวัตถุดิบแล้วก็ต่อมาก็เป็นเรื่องของคนการบริหารจัดการเรื่องของพนักงานอันนี้ก็สำคัญ ถ้าพนักงานที่ดีอยู่กับเราเรารักษาเขาไว้ได้เราก็สามารถรักษาต้นทุนตรงนี้ไว้ได้ไม่ให้มันเพิ่มขึ้นเพราะเราต้องมีการสอนพนักงานการดูแล การทำอาหาร ที่ไม่ให้เสียหายอย่างผมเองก็ต้องเรียกว่าเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ดีกว่าเราเราเลือกใช้ผลิตภัณฑ์เนี่ยเราเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดีไปเลยอย่างของ Sunford เครื่องชั่งน้ำหนักเราทำอาหารเนี่ยเราต้องตวงอาหารอยู่แล้วเราต้องทำให้การผลิตอาหารออกมาครั้งหนึ่งเนี่ยไม่ให้เกิดความเสียหายอย่างเรื่องรสชาติอย่างเงี้ยลูกค้ารู้ลูกค้าประจำเนี่ยทานนี่คือรู้เลยทันทีถ้าสมมุติว่าวันนี้ฉันทำเค็มไปลูกค้าจะทักเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยการตวงอาหารก็เลยมีส่วนสำคัญมากๆอย่างตัวเครื่องชั่งน้ำหนักของ Sunford ที่ผมใช้เนี่ยแข็งแรงพนักงานผมที่เอาตัวของวัตถุดิบที่เราเอามาวางหรือแม้กระทั่งจานชามที่มีขนาดใหญ่บางครั้งชั่วโมงเร่งรีบการกระแทกการใช้งานต้องมีการโดนน้ำอะไรเนี่ยเขายังแข็งแรงแล้วก็ทนต่อมือพนักงานผมเนี่ยถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีแล้วนะครับยังมีการ service ต้องเรียกว่าเราทำหล่นเราก็ส่งไปทาง Sunford เนี่ยติดต่อเขาเนี่ยเขาก็ มารับจัดการให้ ซึ่งก็ถือว่าเป็น service ที่ดีสำหรับร้านอาหารอย่างเรานะครับ ยิ่งเรามีหลายสาขาแล้วเนี่ย เกิดเวลามีปัญหาปุ๊บเนี่ย เราจำเป็นต้องต้องหาสำรองทันที เราโทรสั่งเครื่องนี้เครื่องใหม่ขึ้นมาเนี่ยแล้วเราเอาเครื่องเก่าไปซ่อมบำรุง เราก็เก็บเครื่องเก่าไว้ spare ได้ ซึ่งทาง Sunford ก็ส่งมาภายในวันนั้นเลย อันนี้ก็ถือว่าช่วยเหลือเราได้มากมากเลยทีเดียวครับ สมมุติว่าใครสนใจนะครับ อยากจะเปิดร้านอาหารโอซาวะราเมนราเมนสักร้านหนึ่ง สามารถติดต่อไปที่ทางเพจของโอซาวะราเมนที่อยู่ในเพจของ Facebook ได้เลย ก็จะมีทีมงานรอรับ แล้วก็คอยบอกลูกค้าว่าจะต้องทำยังไงบ้าง ตอนนี้ก็ในเรื่องของพื้นที่ก็ปรึกษากับทางทีมงานได้เลย เดี๋ยวทางทีมงานจะให้คำแนะนำเข้าไปดูพื้นที่ว่าเออเหมาะสมไหม ยังไงฝากขอบคุณลูกค้าทุกคนก่อนนะครับ ขออนุญาตฝากร้านด้วยทั้งหมด สิบเอ็ด สาขาที่มีอยู่ณตอนนี้นะครับ สาขาแรกเลยเป็นสาขาเทพรักษ์สะพานใหม่ สามารถ search ใน Google Map ได้เลยนะครับ Google Map เนี่ยเราจะขึ้นด้วยโอซาวะราเมนเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็เว้นวรรคด้วยชื่อสาขานะครับ สาขาที่ สอง กาญจนาภิเษกบางบอนนะครับ สาขาที่ สาม อยู่บนถนนกาญจนาภิเษกเหมือนกัน สาขากาญจนาภิเษกตลิ่งชันนะครับ สาขาที่ สี่ สาขามีนบุรีสุวินทวงศ์ สาขาที่ ห้า พัฒนาการ สาขาที่ หก นะครับ สาขาเกษตรนวมินทร์ เป็นสาขาที่ เจ็ด เป็นสาขาเลียบคลองสองซาฟารีเวิลด์สาขาที่ แปด มิงเกิลมอลล์สาขาที่ เก้า กรุงเทพกรีฑา แล้วก็สาขาที่ สิบ สุขสวัสดิ์ขาออกนะครับ แล้วก็สาขาที่ สิบเอ็ด ก็คือสาขาดีอาเล่รามอินทรากมเก้านะครับนะครับ ยังไงฝากร้านด้วยนะครับ แล้วก็สามารถ search หรือว่าดูเบอร์โทรของร้านเนี่ยได้จาก Google Map ได้เลยนะครับ ตามที่ผมได้แจ้งไว้ยังไงขอบคุณมากๆครับครับสำหรับคนที่มีแรงบันดาลใจในการทำร้านอาหารแบบเดียวกันกับผมนะครับ ไม่กล้าแนะนำอะไรมาก แต่อยากให้ทำในสิ่งที่ชอบดีกว่า ตั้งใจแล้วทำเลย อย่ารอสนใจที่จะทำศึกษาเลยครับเราจะไม่เสียเวลาในการทำอย่างอื่นเลย เรามุ่งไปที่สิ่งที่เราอยากทำในร้านนั้น อาหารชนิดนั้น ศึกษาแล้วก็ทำออกมาให้ดีที่สุด